สวัสดีครับ พบกับหมียามว่างชิงโชค EP 2 นะครับ อันนี้ จะเป็นฝาเก่าที่เราชิงโชคไปใน EP 1 ฝาก แผนกเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะครับว่า ให้รางวัลผมหน่อยก็ดีนะครับ อันนี้จะเป็น ฝาใหม่ ที่จะชิงโชคใน EP 2 เนี่ยครับ เป็นฝาใหม่ มาเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิงโชคแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยว ผมจะกดสะสมแต้มก่อน ผมจะมี EP ไปรับรางวัล รับเงินสดหรือรับทอง จากเครื่องดื่มชูกำลัง มาติดตามครับ ขอบคุณครับ